สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะมาในคลิปนี้มาประชาสัมพันธ์และมีข่าวที่จะแจ้งให้กับพี่น้องทราบนะคะสำหรับพี่น้องท่านไหนที่นะคะเคยรับฟังรับชมนะคะในคลิปแนวทางเลขนำโชครายวันวงเล็บรอบโลกนะคะที่คุณป้าหมอลงให้ก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็หยุดลงไปพอดีป้าหมอมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องนิดหนึ่งนะคะอาจจะไม่ค่อยที่จะโอเคกับช่อง YouTube หน่อยหนึ่งนะคะป้าหมอก็เลยหยุดลงไปนะคะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นกฎนะคะในเรื่องของการบอกตัวเลขอะไรประมาณนั้นนะคะเสี่ยงๆหน่อยคราวนี้นะคะมีพี่น้องนะคะต้องเรียกร้องมานะคุณป้าหมอก็เลยจัดทำให้นะคะพี่น้องขาแจ้งเพื่อทราบนะสำหรับใครที่สนใจแนวทางเลขนำโชครายวันรอบโลกนะคะในแต่ละวันนั้นนะคะคุณป้าหมอจัดทำลงในกลุ่ม Facebook ให้นะคะพี่น้องจ๋านะคะ คุณป้าหมอจัดทำนะคะให้แอดมินจัดทำลงให้ทุกวันในกลุ่ม Facebook นะคะสำหรับพี่น้องท่านไหนที่มี Facebook อยู่ก็สามารถนะคะเข้ามาในกลุ่มได้นะคะแต่นะคะคุณป้าหมอจะขอชี้แจงบอกว่าให้พี่น้องที่สนใจแอดไลน์เข้ามาในเบอร์นี้ก่อนที่ขึ้นหน้าช่องนะคะและคุณป้าหมอก็จะนำส่งให้พี่น้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะ ใน Facebook กลุ่มนั่นเองนะคะสำหรับแนวทางเลขนำโชคนะคะรายวันรอบโลกนะคะเข้ากลุ่มฟรีนะคะพี่น้องขานะนี่นะทำให้พี่น้องโดยเฉพาะเข้ากลุ่มฟรีนะคะและก็ในแต่ละวันคุณป้าหมอก็จะให้แอดมินลงตัวเลขเป็นแนวทางให้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะอันนั้นก็จะหมดหน้าที่ของคุณป้าหมอนะฉะนั้นชี้แจงได้นะคะใครต้องการที่จะนะคะ ดูแนวทางเลขนะคะนำโชครายวันรอบโลกนะคะที่คุณป้าหมอลงให้ก่อนหน้านี้นะคะและจะลงให้ต่อใน Facebook นะคะในกลุ่มเพจ Facebook กลุ่มนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋าฉะนั้นให้พี่น้องทัก ID Line เข้ามาค่ะนะคะใครสนใจทัก ID Line เข้ามาและเป็น ID Line นี้เท่านั้นนะคะพี่น้องคะ ID Line อื่นนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะพี่น้องนะเอา ID Line นี้เท่านั้นทักมาค่ะพี่น้องค่ะเอาละขอให้พี่น้องนะคะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ